สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ รายวิชางานบริหารงานคุณภาพนะคะในองค์การนะคะ ในหัวข้อเรื่องการบริหารงานคุณภาพในองค์การ บรรยายโดยอาจารย์แพรวพรรณ ศรีสมพร ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เราก็ต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ ว่ามันมีจุดประสงค์ยังไงบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในการบริหารงานคุณภาพในองค์การนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่1นะคะ เพื่อศึกษาถึงการบริหารงานคุณภาพนะคะ ข้อที่2 เพื่ออธิบายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพได้นะคะ ข้อที่3 เพื่อศึกษาการสร้างคุณภาพในกระบวนการผลิต ข้อที่4นะคะ เพื่อศึกษาถึงประโยชน์ที่ได้จากการบริหารงานคุณภาพนะคะ ข้อที่ 5 เพื่อศึกษาประวัติที่มาของระบบคุณภาพ ISO 9000 สำหรับหัวข้อนะคะ หรือว่าเนื้อหาที่เราต้องเรียนนะคะ ใน รายวิชาการบริหารงานคุณภาพในองค์การนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีนะคะในส่วนของการบริหารงานคุณภาพนะคะ มีประโยชน์ที่ได้จากการบริหารงานคุณภาพนะคะ แล้วก็มีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพนะคะ การสร้างคุณภาพในกระบวนการผลิตนะคะ แล้วก็มีประวัติที่มาแล้วก็ประโยชน์ของการจดทะเบียนในระบบอุตสาหกรรม ISO 9000 นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาต่อไปนะคะ เรามารู้ความหมายของการบริหารงานคุณภาพนะคะ ว่ามันมีความหมายยังไงบ้างนะคะ คำว่าคุณภาพนะคะ มันก็คือคุณสมบัติทุกประการนะคะ ของผลิตภัณฑ์หรือว่า พฤติกรรมทุกอย่างของการบริการนะคะ ที่สามารถตอบสนองความต้องการนะคะ หรือว่าความพึงพอใจ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาของลูกค้านะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีนิยามนะคะ และการแบ่งความหมายนะคะ ของคุณภาพนะคะ ตามการบัญญัติศัพท์นะคะ ใน ISO นะคะ 1802 นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ ลักษณะที่1นะคะ ก็คือความหมายแบบดั้งเดิมนะคะ ความหมายแบบดั้งเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือระดับการนะคะ ทำให้ มาตรฐานนั้นๆนะคะ มีมาตรฐานมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฝีมือนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำได้ตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ ก็คือความหมายแบบสมัยใหม่นะคะ หรือว่าความหมายแบบปัจจุบันนะคะ ที่เราใช้อยู่นะคะ มันคืออะไรนะคะ ก็คือนะคะ ความพึงพอใจนะคะ ของผู้ใช้นะคะ หรือว่าความเหมาะสมนะคะ สำหรับการใช้ในสภาพปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะมีการแข่งขันด้านการค้าแบบเสรีนะคะหรือว่าอาจจะแบบไม่มีพรมแดนนะคะ อันนี้ก็ทำให้ตลาดของการซื้อขายนะคะเป็นของลูกค้านะคะหรือว่าผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะความหมายของคุณภาพนะคะ จึงสามารถนะคะแบ่งได้ หลายลักษณะนะคะตามที่อาจารย์ได้พูดมาเมื่อกี้นี้นะคะ คำว่านะคะความหมายของคุณภาพนะคะก็มีการนำไปใช้งานนะคะที่แตกต่างกันนะคะในอนุกรมมาตรฐานนะคะมก. 9000 นะคะ อันนี้นะคะก็จะหมายถึงความเหมาะสมนะคะกับความต้องการนะคะ มีความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานนะคะที่ยังไม่มีความมั่นใจนะคะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ นั้นๆนะคะได้รับการออกแบบนะคะแล้วก็ผลิตขึ้นตรงตามความต้องการนะคะของลูกค้าหรือไม่ยังไงนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะความหมายของการบริหารงานคุณภาพนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการปฏิบัตินะคะเพื่อการทำงานขององค์การนะคะเพื่อให้ได้มาซึ่งคุณสมบัติทุกประการของผลิตภัณฑ์นะคะหรืออาจจะเป็นพฤติการนะคะ ทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับการบริการนะคะ ที่สามารถนะคะสนองความต้องการนะคะของ ลูกค้าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความพึงพอใจนะคะแล้วก็ความปรารถนาของลูกค้านะคะที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็สามารถทำให้เกิดประสิทธิผลได้นะคะ นะคะต่อมานะคะก็เป็นนะคะจริยธรรมทางการบริหารนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะหมายถึงนะคะมาตรฐานของการปฏิบัติงานนะคะหรือการประเมินเชิงคุณภาพนะคะที่ผู้บริหารใช้ในองค์การทั่วๆไปนะคะ มาตรฐานนี้นะคะมักมีพื้นฐานยังไงบ้างนะคะก็คือมีพื้นฐานนะคะทางด้านค่านิยมนะคะของสังคมนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากภูมิหลังนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะครอบครัวนะคะ เป็นศาสนานะคะเป็นสถาบันการศึกษาหรือว่าสถาบันอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลในสังคมนะคะ จึงมีพื้นฐานมาตรฐานที่แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้นะคะมันก็นะคะจะแสดงให้เห็นว่าบุคคลนะคะมีจริยธรรมทางการบริหารที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจริยธรรมการบริหารนะคะ จึงมีอยู่นะคะ3ระดับนะคะก็คือ ข้อที่1นะคะ ก็คือระดับการขาด จริยธรรมนะคะ ข้อที่2ก็คือระดับละเลยจริยธรรมนะคะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือข้อที่3ก็คือระดับมีจริยธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วปัจจัยในการบริหารนะคะจะมีระดับจริยธรรมที่มากขึ้นนะคะมันจะขึ้นอยู่กับมาตรฐานทางจริยธรรมของแต่ละบุคคลนะคะอันนี้ก็ซึ่งแตกต่างกันซึ่ง เป็นไงคะแต่ละบุคคลนะคะก็นะคะมีไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจึงยากที่จะสร้างกฎนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ต่อมานะคะทีนี้เรานะคะมารู้ความหมายนะคะที่เกี่ยวข้องกับคำว่าคุณภาพนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวที่1นะคะ ก็คือการควบคุมคุณภาพนะคะ การควบคุมคุณภาพนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับการทวนสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบนะคะการวัดนะคะการทดสอบนะคะที่มุ่งจะควบคุมวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะอยู่ในส่วนของกระบวนการนะคะแล้วก็การกำจัดสาเหตุนะคะในที่นี้ที่ไม่พึงประสงค์นะคะหรือว่า เกิดจากจุดเริ่มแรกของกระบวนการทางธุรกิจนะคะ ข้อที่2ก็คือการประกันคุณภาพนะคะ การประกันคุณภาพตัวนี้นะคะก็คือหมายถึงการดำเนินการตามกระบวนการนะคะหรือว่าการวางแผนที่นะคะเราได้วางไว้นะคะ เพื่อที่จะอะไรนะคะเพื่อที่จะให้หลักการประกันนะคะว่าสินค้าหรือบริการนะคะเป็นไปตามที่ ลูกค้านะคะต้องการหรือเปล่านะคะ3นะคะก็คือนะคะระบบคุณภาพนะคะระบบคุณภาพนะคะตัวนี้ก็คือหมายถึงโครงสร้างนะคะของการจัดการภายในองค์การนะคะ หน้าที่รับผิดชอบนะคะก็คือขั้นตอนการทำงานนะคะวิธีการทำงานแล้วก็ทรัพยากรอื่นๆนะคะสำหรับทำให้บริการนะคะหรือว่า ทำให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ระบบนะคะคุณภาพของแต่ละองค์กรนะคะต้องมีการจัดทำคู่มือไว้นะคะเพื่อที่จะให้พนักงานทุกคนนะคะในองค์กรนั้นๆนะคะได้ปฏิบัติตามนะคะความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพในกระบวนการผลิตนะคะปรากฏดังแผนภูมิต่อไปนี้นะคะ ก็คือนะคะตัวที่1นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบคือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ มีคุณภาพเสร็จนะคะต้องมีการให้บริการที่มีคุณภาพนะคะ มีการบริการให้คุณภาพนะคะก็ต้องมีการทำงานประจำอย่างมีคุณภาพด้วยนะคะตัวที่2ก็คือต้นทุน ต้นทุนตัวนี้ตัวที่สำคัญก็คือนะคะผลิตสินค้านะคะต้องมี ต้นทุนนะคะที่ต่ำนะคะถึงจะดีนะคะ ข้อที่3การส่งมอบนะคะการส่งมอบสินค้าให้ถูกสถานที่นะคะมีการส่งมอบสินค้าให้ทันเวลานะคะที่ลูกค้านะคะต้องการที่จะใช้นะคะ3ก็คือมีการส่งมอบในปริมาณที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่4ก็คือความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยก็คือ ผลิตสินค้าโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้านะคะแล้วก็พนักงานนะคะที่ผลิตนะคะตัวนี้ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อ สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายนี้ก็สำคัญนะคะก็คือขวัญและกำลังใจนะคะการสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีนะคะให้กับพนักงานนะคะมันจะสร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานมีความ มุ่งมั่นร่วมมือ กันนะคะเพื่อ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ตัวนี้อาจจะมีการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะอาจจะมีความโดดเด่นเหนือคู่แข่ง หรือว่าอาจจะสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะการสร้างงานคุณภาพในกระบวนการผลิตนะคะว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ กระบวนการผลิตสินค้านะคะแต่ละชนิดนะคะมันต้องมีนะคะคนเข้ามาเกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะผลิตสินค้าออกมานะคะ ต้องมีการผ่านกระบวนการหลายๆขั้นตอนนะคะตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบนะคะมีการป้อนวัตถุดิบเข้าไปนะคะเพื่อนะคะจนกระทั่งผ่านกระบวนการสุดท้ายออกมาเป็นสินค้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการผลิตให้มีคุณภาพนะคะนอกเหนือจากการตรวจสอบนะคะภายในแต่ละขั้นตอนแล้วนะคะ ยังจำเป็นต้องสร้างคุณภาพ เข้าไปในกระบวนการผลิตด้วยนะคะ โดยให้พนักงานทุกคนที่ต้องทำในแต่ละกระบวนการผลิตนะคะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะต่อคุณภาพของงานตนเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นปัจจัยนะคะในการสร้างเสริมคุณภาพนะคะตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะคะที่อาจารย์นะคะได้เอามาไว้เป็นตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะก็คือ ข้อที่1นะคะกิจกรรม QC นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกิจกรรมกลุ่มคุณภาพนะคะก็คือกลุ่มพนักงานนะคะ ตั้งแต่ 3-10 คนนะคะร่วมมือร่วมใจกันนะคะนำปัญหาในงานของตนเองนะคะ มาศึกษาวิเคราะห์นะคะอย่างเป็นระบบนะคะโดยใช้เหตุผลแล้วก็หลักวิธีการทางสถิตินะคะในการตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นการใช้หลักนะคะของการ พฤติกรรมศาสตร์นะคะในการทำงานร่วมกันนะคะหรืออาจจะเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะอาจจะยึดหลักของวงจรเดมมิงนะคะ PDCA ที่เราได้ใช้กันอยู่นะคะ ข้อที่2ก็คือนะคะ ระบบข้อเสนอแนะนะคะตัวนี้นะคะเป็นวิธีการนะคะสนับสนุนให้พนักงานนะคะมองรอบๆตัวนะคะ เพื่อสนองนะคะ แล้วก็เสนอแนะทางนะคะปรับปรุงสิ่งต่างๆในองค์กรให้ดีขึ้นนะคะ โดยระบบนี้นะคะคาดหวังว่าผู้ปฏิบัติหรือว่าผู้ที่รู้ปัญหาต่างๆนะคะดีกว่าบุคคล นอกองค์กรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเมื่อพนักงานนะคะเสนอปัญหาและนะคะวิธีแก้ไขที่ใช้ความคิดริเริ่มนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีผลต่อการปรับปรุง งานขององค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรควรจะรับมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้เสนอแนะหรือว่าพนักงานจะเกิดความปลื้มปิตินะคะมีความภาคภูมิใจที่ได้นะคะสามารถนำศักยภาพด้านความคิดมาปรับปรุงงานได้นะคะ ข้อที่3นะคะก็คือระบบ5สนะคะตัวนี้นะคะเป็นที่ เป็นระบบนะคะที่สำนักงานหรือว่าสถานที่ไหนต้องมีนะคะเป็นพื้นฐานเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการบริหารนะคะซึ่งมีแนวปฏิบัตินะคะก็คือมี5อย่างหรือว่า5สนะคะอย่างที่เรา รู้จักกันดีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเน้นให้พนักงานนะคะกระทำนะคะด้วยตนเองนะคะผลที่ได้ก็คือนะคะ ลดความสิ้นเปลืองของวัสดุนะคะลดความสิ้นเปลืองของการใช้พื้นที่นะคะที่มีจำนวนจำกัดนะคะ ไม่ว่าจะเอามาใช้ในเรื่องของ การเคลียร์พื้นที่นะคะในการ จัดสรรสต็อกสินค้านะคะหรืออาจจะเป็นการลดราคาพวกนี้นะคะ หรืออาจจะมีการค้นหาเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์นะคะตัวนี้จะช่วยในการขจัดปัญหานะคะในเรื่องของเครื่องจักรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรที่เสียที่เป็นประจำอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะหรืออาจจะยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร ได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรานะคะมาดูประโยชน์ที่ได้จากการบริหารงานคุณภาพนะคะเพราะว่าปัจจุบันนะคะหลายองค์กรนะคะได้เริ่มทำระบบคุณภาพมาใช้เป็นเครื่องมือนะคะที่สำคัญในการลดต้นทุนนะคะ แล้วก็เพิ่มศักยภาพนะคะของการแข่งขันนะคะ ทั้งในตลาดต่างประเทศนะคะแล้วก็ตลาดภายในประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทางฝ่ายลูกค้านะคะก็มองเห็นประโยชน์นะคะของระบบนะคะว่าสามารถใช้เป็นหลักฐานหรือว่าทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ยังไงบ้างในผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งมันก็มีประโยชน์นะคะจากการบริหารงานคุณภาพนะคะก็คือ ข้อที่1นะคะก็คือเพิ่มประสิทธิภาพนะคะขององค์การนะคะ โดยสามารถจัดระบบการทำงานนะคะได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ และเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับปรับปรุงกิจกรรมในงานทั่วทั้งองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบต่อเนื่องนะคะหรือว่าเป็นระบบนะคะเพราะว่าระบบคุณภาพนะคะที่ได้ พัฒนาเป็นอย่างดีนะคะจะช่วยให้สามารถจัดการหรือกำหนดบริเวณพื้นที่การปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ แล้วก็มีการสร้างขวัญกำลังใจนะคะ ว่าความต้องการของลูกค้านะคะ อาจจะได้รับการตอบสนองนะคะหรือว่าส่งผลให้มีการใช้บริการนะคะหรือแนะนำลูกค้ารายใหม่ให้แก่องค์กรเราได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับพนักงานนะคะอันนี้ก็อาจจะช่วยนะคะได้รับการรับรองจากหน่วยงานนะคะผู้ประเมินหรือว่าบุคคลที่3นะคะ จึงทำให้เพิ่มน้ำหนักนะคะการยอมรับตัวนี้นะคะสร้างภาพพจน์ที่ดีให้กับองค์การ ทั่วๆไปได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูหัวข้อนะคะระบบคุณภาพ ISO 9000 นะคะหรือว่ามอก. 9000 ในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยนะคะได้นำระบบคุณภาพ ISO 9000 นะคะมากำหนดเป็นอนุกรมมาตรฐานหรือว่ามอก. 9000 นะคะ โดยนะคะสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะหรือสมอ.นะคะของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะผู้ที่ได้เริ่มนำระบบคุณภาพ ISO 9000 มาใช้นะคะก็คือ นายเทียนเมฆานนท์ชัยนะคะ เป็นเลขาธิการสมอ.นะคะ และได้ดำเนินการให้มีการประกาศใช้นะคะเป็นมาตรฐานในปีพ.ศ. 2535 นะคะ อนุกรมมาตรฐานมอก. 9000 ตัวนี้นะคะ มันเป็นมาตรฐานนะคะระดับชาตินะคะสำหรับใช้นะคะองค์การหรือว่าผู้ส่งมอบนะคะหรือแม้กระทั่งผู้ ที่ซื้อใช้นะคะสาระสำคัญมันจะมีเนื้อหานะคะแล้วก็รูปแบบนะคะเช่นเดียวกับอนุกรมมาตรฐานระบบ ISO 9000 นะคะ ทีนี้องค์การมาตรฐานนะคะระหว่างนะคะประเทศทุกประเทศนะคะมาตรฐานดังกล่าวนี้นะคะมันจะระบุนะคะถึงกำหนด ที่จำเป็นต้องมีนะคะระบบคุณภาพนะคะ และใช้เป็นบรรทัดฐานนะคะในการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้กับอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือนะคะขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้อนุกรมมาตรฐานมก. 9000 ได้นะคะ เพราะว่ามันระบุถึงหน้าที่วิธีการปฏิบัติแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นๆนะคะเป็นไปตามที่ลูกค้าของเราต้องการนะคะ ทีนี้นะคะแนวโน้มการควบคุมนะคะในอนาคตนะคะก็จะมีการควบคุมคุณภาพนะคะก็คือ วิธีการตรวจสอบนะคะแล้วก็การคัดแยกสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าด้อยโอกาสนะคะ ซึ่งนะคะทำหลังจากการผลิตเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาดูวัตถุประสงค์ของระบบคุณภาพ ISO 9000 นะคะข้อที่1นะคะเพื่อทำให้มีระบบการบริหารที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแล้วก็มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่2ก็คือนะคะเพื่อทำให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพของสินค้านะคะแล้วก็บริการที่ได้รับนะคะ ข้อที่3นะคะเพื่อควบคุมกระบวนการดำเนินธุรกิจนะคะให้ครบวงจรนะคะ ข้อที่4นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริหารนะคะว่าสามารถบรรลุความต้องการของลูกค้า ได้หรือไม่ยังไงบ้างนะคะ ข้อที่5นะคะเพื่อให้มีการปรับปรุงและพัฒนาระบบการบริหารงานนะคะให้เกิดประสิทธิภาพนะคะซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างระบบการบริหารคุณภาพโดย รวมนะคะข้อสุดท้ายก็คือเพื่อลดความสูญเสียจากการดำเนินงานที่ไม่มีคุณภาพนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีการประหยัดนะคะค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์นะคะแล้วก็แนวทางการใช้ระบบ คุณภาพนะคะ นอกจากนะคะอนุกรมมาตรฐานระบบคุณภาพ ISO 9000 แล้วนะคะเรายังมีอนุกรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อที่1นะคะก็คือ ISO 9003 นะคะตัวนี้จะเป็นระบบคุณภาพนะคะ เป็นแบบประกันคุณภาพภายในนะคะในการตรวจสอบนะคะแล้วก็ การทดสอบขั้นสุดท้ายนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือ ISO นะคะ 9004 ตัวนี้จะเป็นแนวทางและก็ข้อเสนอแนะนะคะเกี่ยวกับการบริหารงานคุณภาพนะคะ นะคะทีนี้เรามาดูประโยชน์นะคะของการจัดทะเบียนในระบบคุณภาพ ISO 9000 นะคะข้อที่ 1 ก็คือประโยชน์ด้านองค์การนะคะ ประโยชน์ด้านองค์การนะคะ มันก็จะมีการทำให้การกำหนดโครงสร้างนะคะการทำงานนะคะเพื่อนำไปสู่คุณภาพงานนะคะ มีการกำหนดดูแลนะคะและก็ทบทวนการทำงานภายในองค์การนะคะผ่านระบบต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ มีการระบุปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็ดำเนินการป้องกันอย่างมีประสิทธิผลนะคะ ส่งเสริมความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็การกำหนดทิศทางการทำงานอย่างมีประสิทธิผลนะคะ สนับสนุนการพัฒนานะคะและก็การเปลี่ยนแปลงองค์การนะคะ มีการกำหนดมาตรฐานนะคะและก็ระบุ ตัวชี้วัดการปฏิบัติงานนะคะรวมถึงนะคะความสม่ำเสมอในการรักษาคุณภาพงานนะคะ มีการทำให้การทำงานตามสายบังคับบัญชานะคะภายใน มีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งช่วยให้มีเวลาในการพัฒนาบุคลากรนะคะ เพื่อปรับปรุงบริการแก่ลูกค้านะคะและก็ผู้ใช้บริการอย่างมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีการช่วยให้มีการยอมรับนะคะภาพลักษณ์นะคะด้านคุณภาพขององค์การนะคะ ต่อมานะคะเป็นประโยชน์นะคะด้านบุคลากรนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ด้านบุคลากรนะคะตัวนี้ก็จะช่วยกำหนดบทบาทนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบนะคะให้กระจ่างชัดนะคะทำให้บุคลากรนะคะใช้เวลาทำนะคะอย่างมีประสิทธิผลยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีบุคลากรมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็มีการเพิ่มอำนาจนะคะความรับผิดชอบนะคะมากขึ้นอีกด้วยนะคะ มีการปรับปรุงการติดต่อสื่อสารนะคะมีการเน้นการพัฒนาบุคลากรนะคะแล้วก็การฝึกอบรมด้านคุณภาพนะคะให้เด่นชัดนะคะตัวนี้ต้องทำให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการส่งเสริมความรู้สึกนะคะเป็นเจ้าของนะคะในการบริการนะคะของฝ่ายต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นประโยชน์ด้านการเงินนะคะประโยชน์ด้านการเงินก็จะมีการส่งเสริมการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะมีการช่วยวัดนะคะแล้วก็ควบคุมประสิทธิผลการใช้จ่ายแบบต่างๆนะคะ มีระบุนะคะและก็ลดความสูญเสียทรัพยากรต่างๆนะคะหรือว่าการลดความสิ้นเปลืองนะคะอันเกิดจาก ระบบบังคับบัญชาตามสายงานนั่นเองนะคะ สำหรับเนื้อหานะคะในหัวข้อการบริหารงานในคุณภาพในองค์กรนะคะก็มีเนื้อหานะคะเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายนี้นะคะอาจารย์นะคะก็มีข้อสรุปแล้วก็ข้อเสนอแนะนะคะ ที่มีต่อนะคะการบริหารงานคุณภาพในงานองค์การนะคะ ในระบบนะคะการจัดระบบงานคุณภาพตามมาตรฐานสากลนะคะ ในสถาบันแต่ละแห่งนะคะมีความสำคัญนะคะก็คือมีทั้งหมด4ประการนะคะ ข้อที่1ก็คือผู้นำนะคะนำไปประยุกต์ใช้นะคะจะต้องมี ความคำนึงถึงความแตกต่างนะคะทางด้านปัจจัยนะคะข้อที่2ก็คือนะคะ ระบบมาตรฐานนะคะที่จะนำมาใช้นี้นะคะจะต้องได้รับการยอมรับนะคะจากทุกฝ่ายนะคะ ข้อที่3ก็คือนะคะอุปสรรคสำคัญสำหรับประการหนึ่งนะคะสำคัญประการหนึ่งนะคะ ในการบริหารจัดการระบบนะการศึกษานะคะ อันนี้ต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะ ข้อที่4ก็คือนะคะควรมีการกระตุ้นนะคะให้ทุกฝ่ายนะคะที่เกี่ยวข้อง เกิดจิตสำนึกนะคะในความรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของคุณภาพนะคะด้วยตนเองนะคะ สำหรับนักศึกษาคนไหนนะคะที่นะคะมีเรื่องไม่เข้าใจในการบริหารงานคุณภาพในองค์การนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษานะคะได้เพิ่มเติมอีกนะคะทุกที่ทุกเวลานะคะ หรือถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ ติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์แพรวพรรณ ศรีสมพรนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอสวัสดีค่ะ